ส่วนนักข่าวพลเมืองในช่วงนี้นะคะ ขณะที่บ้านเรานั้นมีกระแสของการคัดค้านเขื่อนแม่วง ที่ประเทศลาวก็กำลังจะมีโครงการก่อสร้างเขื่อนหลายแห่ง เช่นเขื่อนน้ำอูเมืองงอยค่ะ นักข่าวพลเมืองจะพาไปสำรวจชุมชนเล็กๆ ที่ต้องเผชิญกับชะตากรรมจากการสร้างเขื่อนน้ำอู เขื่อนที่ประเทศไทยจะเป็นผู้ได้รับประโยชน์ด้านพลังงานไฟฟ้า คุณชัยรัตน์ จิโรจน์มนตรี นักข่าวพลเมืองไทย รายงานจากเมืองงอยประเทศลาวค่ะ
เรือยนต์กำลังลัดเลาะลำน้ำ พาเราไปยังเมืองงอย อยู่ห่างจากเมืองหลวงพระบางประมาณ 150 กิโลเมตร ภูมิประเทศแถบแม่น้ำอูในลาวตอนบน มีทิวเขาสูงขนาบตลอดแนวแม่น้ำ ยาวถึง 448 กิโลเมตร ลำน้ำสายนี้จึงเปรียบเสมือนดินแดนในฝันของนักสร้างเขื่อน รัฐบาลลาวได้ให้สัมปทานแก่รัฐวิสาหกิจจีน ไชโนไฮโดร ในโครงการสร้างเขื่อนแบบขั้นบันไดถึง 7 แห่ง บนแม่น้ำอู เพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าส่งขายให้แก่ประเทศจีนและประเทศไทย ตามยุทธศาสตร์แบตเตอรี่แห่งเอเชียของรัฐบาลลาว ซึ่งเมืองงอยเองก็เป็นชุมชนหนึ่งใน 89 หมู่บ้าน ที่จะได้รับผลกระทบโดยตรงจากการสร้างเขื่อนน้ำอู ข้อมูลระบุว่าเมื่อเขื่อนทั้งหมดก่อสร้างแล้วเสร็จในอีก 10 ปีข้างหน้า แม่น้ำอูจะมีปริมาณน้ำสูงขึ้นกินพื้นที่ยาวกว่า 350 กิโลเมตร ส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตของชาวบ้านสองฟากน้ำ รวมถึงระบบนิเวศที่ต้องเปลี่ยนไป โดยเฉพาะปลาแม่น้ำอูทั้ง 84 ชนิด ในจำนวนนี้ 29 ชนิดพบในเฉพาะแม่น้ำอู และอาศัยอยู่ได้เฉพาะในระบบนิเวศน้ำไหลเท่านั้น
การเฮาห้ามดีๆเฮาเพราะว่าน้ำอูนี่มันจะมี7เขื่อนเพราะว่ามันเฮามันจะอยู่ ระหว่างกลางอันน่ะ เขื่อนน้ำอู2กับเขื่อนน้ำอู3
เราพยายามเรียบเคียงถามถึงความเห็นต่อเรื่องเขื่อนในน้ำอู แต่เขาก็เลี่ยงที่จะให้คำตอบอย่างตรงไปตรงมา บอกเพียงว่าชาวบ้านต้องปรับตัวกับความเปลี่ยนแปลงของสายน้ำให้ได้ นายบ้านเล่าถึงอดีตว่า เมืองงอยเคยประสบภัยสงครามอินโดจีน มีผู้คนบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก บาดแผลในครั้งนั้นก็ได้กระตุ้นให้ทุกคนมีสำนึกรักถิ่นฐานบ้านเกิดแห่งนี้ ขึ้นเหนือไปตามแม่น้ำอูไม่ไกล ก็จะพบกับบ่อกุ้งธรรมชาติ ซึ่งสามารถจับได้เพียงปีละครั้งเท่านั้น
มันขึ้นไปทุกปีทุกปี
ราคาขึ้น
เจ้าบางทีปีหน้าบางทีก็120,000 130,000
ช่วงเดือน 8ครับ
การพบกุ้งธรรมชาติในแม่น้ำอู จึงนับว่าเป็นตัวชี้วัดอย่างดีว่าแม่น้ำมีความบริสุทธิ์และอุดมสมบูรณ์ บ้านสบแจมก็เป็นอีกชุมชนที่จะได้รับผลกระทบจากการสร้างเขื่อนน้ำอู ชาวบ้านส่วนใหญ่ยังไม่ได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเขื่อนมากนัก โดยเฉพาะผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แม้กฎหมายของลาวจะบังคับให้มีการเปิดเผยรายงานการศึกษาผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อมหรือ EIA และแผนอพยพประชาชน แต่โครงการเขื่อนน้ำอูมีการเปิดเผยข้อมูลเพียงเขื่อนเดียวเท่านั้น ในฐานะที่ประเทศไทยจะเป็นผู้ได้รับผลประโยชน์ด้านพลังงานจากเขื่อนน้ำอู จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องให้ความสำคัญต่อเรื่องผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม โดยเฉพาะกับชีวิตผู้คนในอาเซียนด้วยกัน
ชัยรัตน์ จิโรจน์มนตรี นักข่าวพลเมือง รายงาน